และผลพวงจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ทำให้มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นนะคะโดยทีมกฎหมายฝ่ายรัฐบาลได้หอบหลักฐานแจ้งความเอาผิดสสพรรคก้าวไกลนะคะโดยนายสุภรณ์ อัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนำหลักฐานเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่บก.ปอท.นะคะหรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกล่าวโทษนางอมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะคะสสพรรคก้าวไกลนะคะแจ้งความเอาผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และกฎหมายอาญามาตรา 112 ค่ะซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็มองว่าเป็นความพยายามใช้กฎหมายมาปิดปากสสและพรรคก็พร้อมจัดทีมกฎหมายสู้และอยู่เคียงข้างสสอมรัตน์และตั้งคำถามกลับไปยังนายกรัฐมนตรีว่าเห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้หรือไม่นะคะขณะที่ฝ่ายกฎหมายพรรคประชาธิปัตย์เตรียมฟ้องดำเนินคดีกับนายประเสริฐจันทร์รวงทองสสพรรคเพื่อไทยที่กล่าวหาว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทุจริตจัดซื้อถุงมือยางค่ะ และวันนี้ก็มีประเด็นที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้นมานะคะหลังจากที่นายกรัฐมนตรีค่ะเดินตัดหน้ากล้องสื่อมวลชนขณะกำลังสัมภาษณ์นายชวนหลีกภัยประธานสภานะคะโดยเฉพาะหลังเดินตัดหน้ากล้องเนี่ยนายกก็ให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายของฝ่ายค้านว่าควรมีมารยาทให้สมกับอยู่ในสภาอันทรงเกียรติและก็บอกว่าตนเองนั้นให้เกียรติทุกคนค่ะ